Good morning จากทางหลังห้องนะครับผม เช้าวันใหม่นะครับหกโมงเช้านะครับ กลับคืนที่ฟูจิยามะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันนะ ตามไปชมเลยดีกว่า เฮ้ย มีหมอกด้วย รีวิวอาหารเช้าตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่โรงแรมที่สองที่เรานอนที่ฟุกุชิมะนะครับ อันนี้ก็จะตักมาประมาณนี้เป็นข้าวต้มญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ออมเล็ตอ่าแล้วก็มีผักของเขาก็คล้ายๆกับข้าวต้มบ้านเราเนี่ยนะครับ อ่ะไปเราไปกินเลยดีกว่าหรือไปเที่ยวต่อ นะครับ สถานที่แรกที่เราจะเดินขึ้นไปวันนี้นะครับ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นศาลเจ้าโทโชกุ
ซ้ายนะขึ้นซ้าย
อ่า ขึ้นซ้ายนะครับ ขึ้นซ้ายไปไปสักการะกัน ก็คือจะเป็น ลิงนะครับ สามตัวมีปิดหู ปิดปาก ปิดตา นี่
อ่ะสู้สู้สู้
นะครับ เป็นสิ่งที่เครื่องเตือนใจสอนให้คน
เสร็จแล้วก็คือลูกค่ะอยู่ตรงทางเข้าของประตู และตรงเสาเนี่ยมันจะมีเสาสิบสองต้นเป็นรูปคล้ายๆกับลายเมฆมันจะมีสิบเอ็ดต้นคือลายเหมือนกันหมดเลยแต่จะมีต้นเดียวที่ลายจะไม่เหมือนนะไม่เหมือนต้นอื่นคือเขาจะไม่ให้ทำแบบเหมือนกับว่าให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะถ้าถ้าเกิดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ปุ๊บมันก็จะถึงการเสื่อม
พามาให้ดูความงดงามของ ในอดีตนะครับของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ ว่ามีความเป็นมายังไงนะครับ
ว่าและเห็นตรงข้างบนไหมลูก
อันนี้ทางขึ้นไปสู่ศาลโทกุกาวะเอยาสึ
เนมูริเนโกะ ก็คือแมวนอนหลับ
วิวอาหารกลางวันวันนี้เป็นชุด นาเบะเนโชกุ นี่เดี๋ยวเขาจะมาจุดเตาให้ มีเส้นอูด้งอย่างหนึ่งละ มีปลาทอดชุบเกล็ดขนมปังทอด มีไก่ทอด แล้วก็มีชุดชาบูที่จะใส่ในหม้อ มีผักสลัด มีผักดอง ไป เดี๋ยวดูกัน ในหม้อนี้ก็มีข้าวนะครับผม ข้าวญี่ปุ่นอร่อยมากนะครับ เพราะเขาบอกว่าน้ำที่ใช้ปลูกข้าวเป็นน้ำแร่มาจากเทือกเขา นี่เดี๋ยวก็เอา ทุกอย่างใส่ในนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแปลเป็นชาบู จัดไป ไปเที่ยวคาเฟ่ลับนะครับ ในย่านโตเกียวนะครับ มีอาหารด้วยนี่ แบบนี้เลยไป นะครับ เราก็เดินมาทางระเบียงฝั่งใต้นะครับ แล้วเดี๋ยวกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองนะครับ เอ๊รถไฟวิ่งผ่าน อากาศเย็นสบายด้วยครับผม อ๋อ ข้างบนเป็น Open Air ยาวเลยนะ โอ้โห สิบตู้ได้มั้งเนี่ย ครับนี่ครับคาเฟ่ลับของเราครับที่อยู่ติด ชานชาลารถไฟนะครับเดี๋ยวดูซิเขาเปิดกี่โมง ไม่มีบอกมีแต่ราคานะครับ
ห้าโมง นี่ไง ห้าโมง เขาเพิ่งปิดบ่ายสาม
สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
เขาเพิ่งปิดแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึงห้าโมง
สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
ถึงห้าทุ่ม
แม่ก็น่าเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ได้ถือว่ามาดูบรรยากาศคาเฟ่ที่อยู่ติดริมทางรถไฟนะครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟเก่านะครับโอ้โหแต่ถ้าใครได้มาโตเกียวแล้วมาแถวอากิฮาบาระนะครับก็มาที่ร้านนี้ได้นะครับร้านชื่ออะไรวะ อ่านไม่ออก นะครับสถานีรถไฟเก่าไว้ว่าสถานีรถไฟเก่าแล้วกันชื่อ Mark อี คิว อ่า M A A C H นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินร้านนี้กันนะครับอยู่ชั้นล่างนะครับชื่อร้านอะไรเนี่ย ฮิตาชิโนะนะครับเนสเบียนะครับแต่ก็มีกาแฟขายด้วยมีอาหารขายด้วยนะครับอันนี้เราก็เลือกที่จะเข้าโอ้นี่ถังหมักเบียร์ นะครับ อ่าเราก็เลือกที่จะเข้ามานั่งในร้านนี้นะครับแต่ว่าเราจะเข้าไปนั่งริม คลองอ่า ริมคลองตรงนี้นะครับ มองเห็นแยกอากิฮาบาระนะครับ นี่นี่นี่บรรยากาศสุดฟิน ใครมาย่านนี้ต้องแวะนะครับต้องแวะนะครับ นี่เราก็อยู่ในร้านราเมงอิชิคาคุยะนะครับอ่ะเราก็จะมาลองสั่งกันดูนะภาษาอังกฤษก่อน
อ้าว
eat in กินในร้าน
โอเค คิดมาใหม่
กินในร้านเฮ้ยเมนูมีให้เลือกแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวนะ
ราเมนมันจะมีราเมน
บนอ่ะ
soy base อีคิราเมงอ่ะเอาอันนี้ละกัน
นี่
แล้วก็เอาอันไหนอีกดี
สองร้อยนี่แล้วกัน
เอ่อ
ใช่ไหม
soy base
สี่สิบอ่า
เอาอันนี้ละกันมีไข่ด้วย บุ้ง เอ
คืออะไรวะ
่อ มีสั่งอย่างอื่นอีกไหม อืม option ไม่ไม่มีละ
ไหนวะ
โอเค issue
อะไรวะ ช่องไหนวะ
อ่ะใส่ตังก่อน พันสองบรึด อ่าแล้วก็บรึด Don't forget to take change อ่า change มาแล้วตังทอนมาแล้ว
ร้อย
ใบเสร็จมาแล้ว ปุ้งมาไป
อ่า
เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ อ่าเดี๋ยวก็ไปเลือกดูบรรยากาศในร้านนะครับอิชิคาคุยะราเมงนี่ก็จะมีหลังจากที่เราจ่ายเงินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใบออเดอร์จากเราไปนะครับใบออเดอร์จากเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปทำราเมงมาให้เสิร์ฟ มาเสิร์ฟเรา นี่ราเมงมาหน้าตาดีอยู่นะครับหน้าตาดีอยู่มาเรามากินกันเลย
แต่ตะเกียบพี่โจ
ใครแพ้ผ่านมาตรง ห้าแยกตอนนี้เขาเรียกอะไรชิบูย่าฮะห้าแยกชิบูย่าที่คนเดินวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยนะครับ
ห้าแยกชิบูย่าชิบูยะ โตเกียวที่
จัดไป